นั่นน่ะ
โถพี่น้อง
นี่คน เมื่อคอยเอาให้อีก
อืมแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูพี่น้อง
เขา
อร่อยใช่ไหม
ไป
ใช้รู้นะ
แล้วบ่
อืมมึงดูผู้
เขาใส่เอา
เห็ดหูหนูน่ะซื้อน้ำหนองคำเด้อพี่น้องส่วนหน่อไม้น่ะซื้อหน่อไม้ไหลมา เฮาบ่อยากกัน
ไม่ชอบคำเลย
นั่งลูกล่ะ
บ่อยากหน่อไม้อะนะ
ไม่ชอบคำเลย
เฮาเบิ่งซองพ่อใหญ่กับหลานกินข้าวพี่น้อง
แล้วกูเห็นยังเหรอน่ะได้ป่ะ
อืม
เขาแค่บ้าน
อัน กะว่าเมียนชูงอยู่บนหัวกระเทียมผมได้จะยื้อเอาได้
ถอก
ถ้ายุบไปถอกเสกะปี
เขาใช่ไหม เดี๋ยวช่องค่ำหนึ่ง
โหลดดีนั่น
อืม
สวัสดีพี่น้องคือเขากันนะแกงมาใหม่มันเนี่ย ลูกสาวลูกเขยมาเด้อเจ็บแซ่บแล้วบนเนี่ย แกงมาไหลใส่ให้ทูหนู
กาดซ่อมกับสลัดเนาะ มื้ออื่นไปแข่งกุ้งบ่ แต่เช้า น้องเฮานี่นะนะ จะได้จักยุบมาป่นเบิ่ง
ขอใช้ลูกไม่ต้องเบ็ดเนาะ คือห้องสาว
กราบสวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมากิน มีแกงหน่อไม้ใส่ ป่นปลาแหน่ลูกสาวลูกเคยกับมาเด้อกินนำกันเด้อลูกเอ้ย
เฮ็ดนางหนู เอิ้นเฮ็ดนางหนู ว้าถูกเขาใหม่ๆหอมๆ กินกับแกงหน่อไม้ บ่อยากซุกแหน่จักหน่อยหนึ่ง ปรุงแบบฝ่าวฝ่า
แมวแมว
ไม่ใช่เลย รู้สึกว่องขังแค่ดอกมันใหญ่
<laughs> มันเก็บมาใช่เนาะ
สาวนางนั่งต่อหมออีได้ค่ะ
ความหูหนูเนาะเป็นกุดๆอืม มันฮ้อน
กินนะฮะกินเนาะ
โอ้ย
ฮ้อน
มันเปื้อนนะร้อย
เพื่อนอะไรเนี่ยค่ะเอาไงเป็นไงก่อน
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
เออ ก็ป่องเลยแบบ
อืม
โอ้ยดอกบางใหญ่ใช่ได้ดิ
อืม
กี่
ตกป่องเบ้อเลยนะ
เห็นไหนก็ลูก
มันหยำ
โอ้แซ่บไปเลย
อืม
แบบนี้แหละมาจัง พริกพริกเครื่องคิงดี
หยำเป็นกุดๆบ่
อืม
มาได้ป่ะ
มาเลย จุดยากันยุงนี้
อืม อืม นี่หน่อไม้ อืม
พอออกมา
ข้าวสองครับหนึ่ง ใจน้ำมันหรือเปล่า คือบอกว่าเข้ามา
ขยายกล่องค่ะพี่น้อง
ล่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ห้องมีละ มันเด้อมาเด้อมาสิ
ทอดไข่กินกับอีกค่ะสีแซ่บใจเลย
เออ กูกินน้ำเยอะ
มันมีไข่กูซื้อแต่บ้านน้ำมันโดดนะเขาจะทอดให้ พวกมันกินนะ เขาจะทอดให้ดอก มีสองหูทอดไข่กับเดี๋ยวว่า
ก็คะแนนบริษัทคนน่ะ
มันบ่ได้ไปเก็บนะคะ
โอ้
แม่ก็บอกว่าเขาจะลงไปเก็บของ
ไปน้อยยัง
แซ่บพี่น้องกินทอด
ยังไม่เรื่องกี่เรื่อง
เพิ่นให้จะกินน้ำไม้ดิบหน่อยฮะให้เพิ่นมาเว้น
เงี้ยไปบอก
อบปากเงียบปากเหนียไป
อืม
เห็นชื่อน้ำไม้ขึ้นมาว้าวว้าว
อืม บอกเอาให้กินจักเสือให้บอก
อืมว่ะเบิ่งว่ะ จัดให้เพิ่นซะ
อืมมันก็เหมาะผมแล้ว
<coughs> เนี่ยเกี้ยวแกงกับแซ่บเหมือนกัน หากบ่หากบ่จำที่มือยังเงื้อพี่น้อง
ตัวนี้ยำจนบ่ได้
มันแหยง
อืม เลือกเลือกบ่เบิด
อืม
จนนักจำนี่มันอยาก ไม่จะทอนแข็ง
น้ำมันอย่าอึดเดี๋ยวดิ
อืม
ยอมหน่อยสิ
พ่ออีเหรอ
เขาว่าเขาเจ้ามีมุนบางตาบ่เขาเจ้าเหตุความซื่อๆนะยังยังก็จะเต็มถุง
นั่นคือมัน
แล้วพอเฮามาจับขึ้นรถ
โอ้
แวบโยบแล้วก็เอาเหยาะอยู่พื้นบ่
โอ้
แต่เขาเจ้าซานถึงอะไร
ทำ หน่อไม้นี้
อืม ไปเปจะชุดทงทงอันแช่นะฮะน่ะ มันมาจับสั่นอยู่เทิงรถพอกอดกอดแล้วไปอยู่พื้นพอหลอมอยู่ ห่วยว่ะ
เป็นอยู่บ่บ้างเลย
คุณบางตาบ่วะ มันเป็น
มาจำไม่หมด
อะไรเงี้ยอะไรเนาะ
กี่จะจะมาสู่ถ้าเพชรปานเนี่ยบ่
จัก เออพ่อ พ่อ พอแล้ว
ปากโบเลยนะ ข้อผ่าน เอาเลย เอาเลย
พอหิวข้าวแห้งมาไกลเพราะมันจะกินข้าวเช้า
ชื่อในบอลเคยชื่อนี่บอก
อืม
อืม
คือข้าวผัดมากิน
อ่า
โอ้ข้าวเช้ามันบ่ได้กิน
อืม
มาซื้อที่ในรักสามนี่ ตรงไว้ในตลาดนั่น
กูไปหอจะวันมาซื้อแล้วก็
ห่วยมันบ่มีบ่อนจอดในห้าง บ่แม่นในรักสามทางภาคตลาดดงลงมามันห้านหมูไอ้บุ้มนะ
เขาเห็นขาวคายบ่
แล้วปิดแล้วห้านตรงขามกันห้านหมูไอ้บุ้มแล้วปิดนะปิดแต่หึง
อืม
เขาบอกขายว่า
เออ คนกันนะบ่เห็น
เขาหยาดไปหมองใหม่บ่
เป็นแม่น
มันแม่นเฮือนเขาบ่จากกระหม่อง
แม่นต้องหาเขาจะมีรายดินรายบ่
อืม
ได้ยินเขาจะว่ากันกับอัน มันจะบุ้มดอกตอนประเด็นนะ
อืมอืม อย่างเขาแก้วเคลื่อนไปเนาะ
อืม
อืม
น้ำเลยเหรอ
เอาซะมาหึงเลยนะผมไปซื้อ
น้ำลูกเลยนะ ไม่อยากกินน้ำกอกแล้วนะ
อืมถ้าคันมันคางไปเขี่ยดึงเอาเลย บ่ได้ไปเอานะคะ
กินค่ะกิน อ่าถกกี่เห็นนี่ก็ ตาสวดไปแล้วนะ
และเห็ดเหียจักดอกลงหลางสองดอก
แอร์เอ็กก็มีอยู่บ่ยาย
ยังสองก่อนบอก
ถามเผื่อเจ้าเองเหรอ
อืม ยังสองเลย
ไว้โลกหน้ามา เราว่า
อืมน้ำมันโต๊ะลงป่น
เผ็ดบ่เผ็ดบ่ได้เนาะนางเรา
<laughs> มันบอกคือหมักผิดตัวเนาะเนาะ
อืม
<laughs>
น้ำเบ็ดหัวหนูอีกอ่ะ
มาเนาะ
คือหึงเลยวะ
จังหวะ
ตัวหาให้ได้บ่
บ่มีไข่
ได้มาไม่ค่อย
ลืม
มื้ออื่นเพิ่นไปซื้อเครื่อง
เนี่ยผมซื้อวันละโมงบ่
อืม
น้ำมันโค้งนะฮะ
ปิดแล้วปัน เครื่องละปิดตะเวนแล้วบ่ขอปิดจุดนะ
อืม
โคโลกบนพี่ง่ายแล้วมันก็
ทั้งกลางคืนน่ะ กลางคืนร้ายเลยนะหมายเลยเนาะ กลางคืนร้ายเลยตาขาวกับพี่น้อง
มันโคโลกนะ คิด
อืม
อืมเบิดข้าวจานหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย คนหิวข้าวเว้ยกินตั้งแต่เช้า
อืม
ว่ากินว่าก็บ่กิน
เนื้อเออเออ ก็พอรู้
พอจะมาเลย แม่นแล้วเนี่ย
อืมเอ้ยมาพี่น้อง
บ่แม่น
อิ่มเมื่อแล้วจะหากินไข่ กินแล้วอ่ะ